โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมมาเรามาดูกันเอาไว้นะจ๊ะสดนะครับผมนะการปัดเส้นแตกนะครับผมคุณผู้ชมนะครับผมนะมา จัดไปพี่โอ้โห พี่น้ำแข็งนี่แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะเออ โอ้โหอย่าเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะเออโอ้โหเบกินี่โบนันซ่านะครับผมนะเบกินี่โบนันซ่าเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมมา วันนี้ผม ไปเก่งไหนแตกดีเก่งไหนปานสดดูกันเอาไว้นะจ๊ะเออถ้าอยากได้สดก็ไปเอาที่แอดมินได้นะครับผมนะแอดมินบริการดีมากครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงนะจ๊ะคนดูนะไปเอาที่แอดมินได้นะครับผมนะเฮ้ยมาจัดไปเลยพี่มา มาดิครับเบรกห้ามบัตรมา เบ็ดห้ามบัตรมาหลายนอซิมมนไปพี่มาเราจะผ่านไหมเราจะผ่านไหมดูกันเอาไว้นะจ๊ะเออเฮ้ย ผมทุนมานะพี่นะ ห้าสิบเก้าใบนะพี่นะเออโปรโมชั่นมีพี่นะเออฝากห้าสิบเก้าบาทลัดมาพี่นะสองร้อยเต็มๆนะครับผมนะดูกันเอาไว้นะจ๊ะคนดูโอ้โห มา จัดไปพี่มาลายนอกซิมมนไปพี่มาเราจะผ่านไหมเราจะผ่านไหมดูกันเอาไว้นะจ๊ะคนดูจัดไปเลยพี่มายังไงจ๊ะคนดู จัดไปเลยพี่มาโอ้โหเอาเรือนะคนสองมายังไงจ้าโอ้โห คนแปลกมายังไงจ้าโอ้โหหนึ่งร้อยบาทมาคนสิบมา ได้ต่อไหมจ้าได้โอ้โหโอ้โห คนสิบสี่มายังไงจ้าคนดูโอ้โหโอ้โหเอาเรือนะมาคนสิบหก ได้อยู่ไหมจ้า ได้ไม่ได้ดูกันเอาไว้นะจ้าคุณดูจัดไปพี่โอ้โหสองพันเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผมคุณผู้ชมครับมา let's go นะครับผมมา จัดไปเลยพี่มาไปกันยาวๆเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับ นี่จัดไปพี่มา คนสี่มายังไงจ้าคุณดูโอ้โหสิบหกบาทมา นี่จัดไปโอ้โหเอาเลื่อนนะพี่นะคนสิบมายังไงจ้าคนดูจัดไปพี่มาหนึ่งพันสามสิบสี่บาทนะครับผมนะ เฮ้ยได้กำไรเต็มๆนะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go มา จัดไปเลยพี่มาไปกันยาวๆเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับมา อือหืออือหือคนสี่มาดีครับ ยังไงจ้าคนดู นี่ นี่นี่ขุนแปกโอ้โห แปดร้อยยี่สิบบาทมาจัดไปพี่มาไปกันยาวๆเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับ สองร้อยสามสิบมายังไงจ้าคนดูมาจัดไปพี่มายังไงจ้าโอ้โหหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทมาเอาเรื่องจากน้องพี่น้องมา Bakery Bonanza นะครับผมนะเออเว้ยเรานะเว้ยตรงครับผมนะไม่มีคำตามไม่ต้องทำหนึ่งครับผมรับทุกธนาคารรับทุกเลยด้วยนะจ้าพี่นะอีกอย่างหนึ่งพี่นะหนึ่งบาทสองบาทฝาดง่ายถอนง่ายนะครับผมนะใครที่อยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมมานเดอร์เข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อนะพ่อแม่พี่น้องผู้ฟังนะครับผมมาจัดไปเลยพี่มาไปกันยาวๆเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go เก หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสองบาทนะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go มาจัดไปเลยพี่มา เอาเลื่อน เอาเลื่อนมา วันนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะครับผมนะเออฝากห้าสิบเก้าใบนะครับผมนะรับมาพี่สองร้อยบาทเต็มๆนะครับผมนะรับมาสองร้อยบาทเต็มๆนะครับผมนะเอาเลื่อนจากเนาะพี่น้องมายังไงจ้าฮัลโหลอาจารย์มาโหได้กำไรมาแล้วนะ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับผมนะ แบบนี้แหละชอบมา จัดไปเลยพี่มาไปกันยาวๆเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go อือหือคนสี่มายังไงจ้าโอ้โหยโอ้โหยคนแปลกมาดีครับ นี่ห้าสิบบาทมา จัดไปพี่มาอือหือ หยุดหยุดยังไงจ้าโอ้โหหยุดใหม่นะครับผมนะโอ้โหเอาเลื่อนจากน้องพี่น้องมา นี่ ดูกันเอาไว้นะเจ้าโอ้โหหนึ่งพันหกร้อย สามบาทนะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go โอเคคุณผู้ชมครับผมนะผมต้องไปเรียบทองกันแล้วนะจะได้กำไรมา หกพันแปดร้อย กว่าแล้วนะพี่นะพอแล้วนะพี่นะผมต้องไปเรียบทองกันแล้วนะจ้าคุณดูนะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับผมนะบ๊ายบายครับ see you again นะครับผมนะใครที่อยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมมานเดอร์เข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อนะโอเคเดี๋ยวคลิปใหม่เจอกันใหม่นะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับผมนะบ๊ายบายครับ see you again นะครับคุณดู จุ๊บจุ๊บ